Test ตัว เอลิฟนะครับของพี่ ทิติวัฒน์นะครับนครการยางนะครับ ก็ส่งมาแล้วนะครับผม ตัวนี้เอลิฟนะครับส่งมาแต่ body นะครับ นี่นะครับ ครั้งแรกนะครับมันปิดไว้อยู่ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วเวลาเรากดมันก็ไม่ติดนะครับลักษณะนี้นะครับ ก็เปิด ปกตินะครับ แล้วคราวนี้เรามาลองใส่อะตอมของเอลิฟดูนะครับ เป็นตัวนี้นะครับผมเอามาทดแทนอันที่ผมใช้อยู่นะครับ ดูนะครับข้างในนะครับมันจะเป็นสีแดงๆนะครับ คือทำความร้อนได้นะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ แสดงว่าตัวนี้ปกติดีนะครับเพราะว่าถ้ามันมีการเผาไหม้นะครับ ก็แสดงว่ามันปกติแล้วนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูที ไฟขึ้นปกตินะครับ